เฮ็ดหยังเนี่ย
เออ นี่แหละหม่องกูสิได้กินเบียร์ฟรีนำมึง เบิ่ง เอาแขนมา แขนมา เอา ถ้ามึงเอาออกได้นะ มึงเอาออกได้ แขนข้างนั้นนะ
หลายหลายข้างเลย
ถ้ามึงเอาออกได้ เดี๋ยวกูไปซื้อเบียร์มามึงกินนะ ถ้ามึงเอาออกบ่ได้ มึงไปซื้อมาให้กูกินเด้ ขามา
กูขาบ่
เออ ขาพุ้น ขาพุ้น กูอยากบอกอยู่ อ่ะ นี่ มึงเห็นปมบ่นี่ ฮะ
มัดไว้ตอนไหนเนี่ย
มึงเห็นเชือกมันมัดบ่นี่ มึงเอาเชือกตัวนี้ออกมันได้ มึงมัดไว้อยู่นี่นะ อ่ะ ให้เวลามึง 3 มื้อ
โอ้ จะได้กินง่ายเด้อ ให้เวลา 3 มื้อ
เออ เบิ่ง มึงอย่าออกได้บ่นี่ อ่ะ ลองเบิ่ง เออ มึงมุด มึงสามารถปีนเปื่อยไปทางใดได้คือเก่าเบิด อาจจะมึงสิเข้าได้บ่ มึงเอาออกมันได้ เออ
ยากแม่
ฮะ มันเอาออกได้อยู่ มึงต้องหาวิธีเอาออกมันได้ ให้เวลามึง 3 มื้อ ถ้ามึงเอาออกบ่ได้ เออ เดี๋ยวเชือกนี่สิหลุด มัดแน่นนะ มึงมุดเลย มันเป็นไปได้ เป็นหยังกูต้องเฮ็ด เป็นหยังคือต้องเฮ็ดเชือกยาวๆ เออ อยากบอกอยู่ <laughs> ตาย ตาย เออ
เอาลองใส่หัว
เอาออกมันได้
โอ้ ยัง
เออ มันสามารถลอดออกได้ โตคนโตหยังสามารถลอดออกได้เบิด เอา แก้ปมนี่มันออกมันได้เนี่ย เออ แก้บ่ได้มึงไปซื้อมาก็ได้เบียร์ เห็นบ่ ฮะ นี่ละ หม่องจะได้กินเบียร์ฟรี <laughs> เบียร์บ่เยอะ อ่ะ จัดไป ให้เวลา 3 มื้อ เออ เอา ตามสเต็ป ตามสไตล์มึงเด้อ มึงสิมอด มึงสิ เอา มึงสิ
เอาดู
ฮะ เออ มอดเข้าไป เออ อ่ะ อ่ะ เอ้ย คือเว้ย คือว่านนท์ คือว่ารอบนี้ คือ
ขา เห็นนั่ง นั่ง นั่ง
เออ คือว่าเฮ้ย
อ๋อ คืออะ คืออีหลีอะ คือเก่า
เก่า กูอยากบอกอยู่ เอ้า เอาออกมันได้ดู คือเก่า กูอยากบอกอยู่ เอ้า หมุนเบิ่ง 88 หมุนมึงเนี่ยเอาออกไปได้ อ่ะ อ่ะ ผู้ใดออกได้เม่นมาเด้อพี่น้อง เออ อยากบอกอยู่ดอก เอ้ย คือเลยเด้นั่นจบ คือแล้ว มันต้องออกวันที่สิบะ
มันออกจากใดบาดเนี่ย
ฮะ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ได้กินเบียร์
บ่ยากนะเนี่ย
ได้กินเบียร์ฟรีแท้ๆ เออ เอาออกเลย เออ หมุนออก มึงเอาหมุนออกแบบใด มึงลองดู เออ ตาย น้องตาย โจ๊ก เอาดีนะโจ๊ก เสียเบียร์ได้ง่ายๆ นะ บอกแล้ว กินเหล้า กินเบียร์อยู่ดีๆ บ่ว่าดี อยากเสียเงิน อยากลองวิชาติ บ่เลือกกะเหี่ยซ้ำ อยากบอก เอา หมุน เอาออกอยู่นั่นละ 88 รอบมึงหั่น แก้นี่มันออกมันได้นี่ เออ มัดไว้นี่ เออ เอา
มาอยู่ไหนแล้วบัดนี้
ลองเบิ่ง เออ เออ ต้องคือวะ
มันพันฮอดไสนี่
ฮะ
พันฮอดไสแล้วนี่
เออ หม่องเก่ามันล่ะ ตายเลย อยากบอกอยู่พี่น้อง ตายบักโจ๊ก ตาย เออ มอด มอด มอดลงไป นั่งลง นั่งลงได้ นั่งลง ปีน
จับดู จับดู
ม้วน 88 ม้วนเลย เออ มา ไอ้ มันรอดได้ เออ คือบ่นี่ มันจะได้บ่เนาะ
คือ คือเก่า
อยากบอกอยู่ เออ เอา เดี๋ยวเอาไปได้ เอา เอิ้นกู้ภัยบ่นี่ ฮะ เอิ้นกู้ภัยบ่
เจ็บดาก
เออ กูมาออกอยู่นั่นละ ออกมันได้ โอ้ย หิวเบียร์เด้พี่น้อง อยากบอกอยู่
โอ้ ไปหลายกว่าเก่าเด้เนี่ย
เออ มึงหนักหนาไปเด้ มันได้หลายรอบแล้ว ไปคักกว่าเก่าอีก เออ อยากบอกอยู่ มีผู้ใดฮู้ได้พี่น้อง บอกบักโจ๊กแล้วออกไปได้ มีผู้ใดฮู้บ่ ผู้ใดฮู้บอกมาแน่เด้อ เม้นมาบอกมาแน่ว่าออกไปได้ อยากบอกอยู่ ตายมึง บ่ยังดอก เออ หมุนไปอีก ไป เข้าไปทางใดอีก รอดไปอีก นอนเลยน้อง นอนเกียกไปเลย
นะ เอาขาเข้าเลย
นะ ขาเข้า อ่ะ ไป รอดไป
เฮ้ย คืออยู่หรือเปล่าเนี่ย
คืออยู่แล้ว คือวะ
คือเก่า
คือเก่า อยากบอกอยู่ ตายกู
โอ้
ตาย ยอมบ่น้อง ต้องเสียเด้เนี่ย ฮะ ต้องเสียเบียร์เด้เนี่ย
เอาครับ
ยิงได้ก็ได้กินฟรีเลยนะ <laughs> ผู้ใดฮู้เม้นมาบอกบักโจ๊กเลยเด้อพี่น้อง <laughs> อยากบอกอยู่